เขาไม่บอกว่าครูไม่ได้แจกโบนัสจริงแบนโนบะเก้าของปลอมทุกคนฟังนะเขาบอกแบบนี้ค่ะขอสั่นกระดิ่งไล่นะคะขอสั่นกระดิ่งไล่เขาบอกว่านโนบะเก้าของปลอมค่ะทุกคนเขาไปพูดข้างหลังนะคะแล้วเขาพูดคํานึงว่าคอยดูนะจะทําให้คนในแบนโนบะเก้าหงายเงิบค่ะทุกคนเขาบอกคนโนบะเก้าของปลอมนะคะเดี๋ยวเขานี่แหละ จะทาให้นกพะก้าวพวกที่มาขายนกพะก้าวพวกนี้จริงจังซูฮกอ,อะไรอย่างเงี้งายางเงืบทุกคนเงือบรวยไงไอที่งางเงือบนี่คือแบบรับเงินร้อยล้านพันล้านไม่หวัดไม่ไหวมันเลยเงือะอะแบบเนี้ยเคยเป็นไหมคะเออแล้วอีกนะคะก็บอกว่าครูไม่แจกจริงค่ะโบนัสเนี่ยน,นนะทุกคนดูเองเจ็ดหมื่นเก้าแสนกว่าเนี่ยคุณดูเองว่าครูแจกจริงไหมแจกโดยที่ ทุกคนไม่ได้เสียอะไรเลยแม้แต่บาทเดียวอะคะ่ะแจกจริงคะ่ะแจกโดยที่คุณไม่ต้องมาซื้ออะไรบริษัทเลยแม้แต่บาทเดียวบริษัทไม่ได้รับอะไรจากคุณเลยแต่เราแจกไปหลายสิบล้านบาทคะ่ะจริงไหมคะครูแจกโบนัสไปหลายสิบล้านบาทนะคะโดยที่ครูไม่ได้อะไรเลยอันนี้ครูพูดเรื่องจริงแจกคือแจกค่ะเราแจกเลยนะคะโดยที่ไม่มีเงื่อนไขว่าต้องมาซื้ออะไรบริษัทด้วยซ้ำนะคะเพราะฉะนั้นคะ่ะทุกคน ใครได้เขียนมาเลยว่าคุณได้โบนัสจากครูเท่าไหร่เพราะคนที่เขาไม่ได้ฟังให้ดีที่เขาไปพูดหลังบ้านว่าเราของปลอมเราไม่แจกจริงทุกคนฟังให้ดีนะทำไมเขาถึงไปพูดเพราะเขาน่าจะเป็นหนึ่งเดียวในโลกนะคะน่าจะเป็นหนึ่งเดียวในโลกค่ะที่ไม่ทำตามเงื่อนไขเราบอกว่าให้คุณถ่ายรูปถ่ายวีดีโอมันยากตรงไหนคะถ่ายรูปก็คือถ่ายรูปให้ดู ว่าคุณมีสินค้าตามจํานวนที่เราบอกจริงไหมแล้วคุณอนะเปิดสินค้าไปตามจํานวนเท่านี้ของคุณเองแน่ๆน,นะไม่มีของทีมงานรวมอยู่แน่นอนนะจริงไหมทําวิดีโอเอามาทําเป็นวิดีโอในอันเดียวกันไม่ใช่ถ่ายบ้านนี้ไปถ่ายบ้านนั้นไปถ่ายบ้านโน,น้นเอ้าอย่างนี้คุณก็โกงบริษัทละสิเพราะทุกคนคะของที่มันกระจายไปหาลูกทีมแล้วมันต้องเป็นของลูกทีมมันจะมาเป็นของคุณได้ยังไงนะคะ แล้วให้คุณให้เหตุผลคุณให้ไม่ได้คุณไม่ทําวิดีโอตามที่เราบอกเงื่อนไขคุณอธิบายให้เราฟังไม่ได้คุณหายไปเลยแล้วคุณมาบอกว่าเราไม่จริงเราไม่ให้คุณคือหนึ่งเดียวในโลกค่ะเราให้รางวัลคุณค่ะโดยการนะคะเออขับไล่ไม่ใช่ค่ะเดี๋ยวคะเราใจดีค่ะโอ๊ยชาไมป็กนใจดีจ้ เดีทุกคนจะไม่ก้าเข้ามาเอ้สิแล้วคุณเป็นคนใจดีนะคะแต่อันนี้ก็ต้องมีไลรผีนิดเดิ้นะเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวแบรนเสื่อมเสียค่ะนะคะแล้วเขาก็ไปพูดนะคะแบบนี้ค่ะค,ะคนคนหนึ่งที่ไม่ได้อะไรกับแบรนเลยแค่เข้ามาป่วนเสร็จแล้วก็ไปคุยกับคนที่เหยียบเรือสองแคมคุยกันว่ามอดจุป,ปากกันได้เพราะว่าเข้ากันได้คึบคอะค่ะ เสร็จแล้วหลังจากที่เขาได้ข้อมูลที่มันเป็นความต้องการของคนแบบเดียวกันคนนึงต้องการทําลายแบรนด์อีกคนนึงคือเข้ามาเพื่อป่วนแบรนด์เพราะกูจะไปสร้างแบรนด์เข้าใจนะคะเสร็จแล้วค่ะก็เอาคําพูดของคนที่เหยียบเรือสองแคมะคะ่ะไปพูดต่อพยายามไปพูดให้ต่างประเทศฟังสายงานต่างประเทศโดนหลายคนค่ะทุกคนคือครูก็เพิ่งรู้นี่แหละนะคะครูเพิ่งรู้เมื่อไม่กี่วันนี้แหละนะคะ ก็ไปเล่าให้สายต่างประเทศฟังว่าเออแจกไม่จริงนะคะน,นู่นนี่น่คนใหม่ๆที่เข้ามาโดนเกือบหมดนะคะว่าแจกไม่จริงเนี่ยมีคนที่เขาไม่ได้นะนู่นนี่เยอะมากค่ะทุกคนแล้วในที่สุดก็นะคะจะไปทําแบรนด์จริงๆแล้วคุณไปทําเลยครูบอกแล้วนะทํากับนุะเก้าไม่มีสัญญาผูกมัดไม่ได้ทําสัญญาใดๆทั้งสิ้นคุณสามารถออกไปทําแบรนด์ได้ทุกวินาที คุณสามารถไปสร้างแบรนด์ได้ทุกวินาทีคุณสามารถออกจากเราได้ทุกวินาทีโดยที่คุณไม่ต้องมาป่วดเรานะคะเพราะครูบอกเรานะว่าครูเป็นคนจริงถ้าพูดอะไรไม่จริงโดนครูเจาะแล้วแย่เลยนะคะแล้วครูเป็นคนหาหลักฐานก่อนพูดแล้วที่พูดวันนี้คือมีหลักฐานนะคะปกติอ่ะพี่ลุงพี่ป่านหรือคนใกล้ชิดครูจะรู้ว่าครูพูดน้อยแล้วครูจะไม่รังแกคนนะคะครูจะไม่ทําร้ายใครใดๆทั้งสิ้น แต่ถ้าอะไรก็ตามที่มันทําให้แบรนด์เสียหายคนในแบรนด์เสียหายหรือภาพลักษณ์ของแบรนด์เสียหายทุกคนคะครูต้องจัดก,การคะ่ะเพราะถ้าครูไม่จัดก,การตาเน่าหนึ่งตัวเหม็นทั้งบ่อเลยคะ่ะนะคะเพราะเคยเลี้ยงปลาดุกมาก่อนไงปลาดุกเน่าหนึ่งตัวปลาดุกทั้งบ่อเหม็นเลยต้องลางาอ้างน้ําให้อย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นก็ต้องสาดเกลืออันนี้พูดเรื่องจริงนะคะสาดเกลือคะ่ะนะคะสาดเกลือให้ลิงดูเ่ไปใจ